สี่สิบ ท่วงท่าลีลาสตรี เกี้ยวบุรุษ เมื่อหญิงแพศยา เย้ายวนพระสงฆ์ สมัยพุทธกาล ท่วงท่าลีลาสตรีเกี้ยวบุรุษสี่สิบท่า มีที่มาจากคัมภีร์อรรถกถาชาดกเรื่องพระสุนทรสมุทรเถระนะครับซึ่ง อามารดาของพระสงฆ์รูปดังกล่าวต้องการจะให้ท่านสึกจากพระพุทธศาสนาจึงคิดว่าจ้างหญิงแพศยาไปให้เกี้ยวพระสุนทรสมุทรเถระนะหรือสุนทรสมุทรกุมารเดิมเป็นบุตรชายเกิดในตระกูลใหญ่ อันมีสมบัติมหาศาลนะครับอาศัยอยู่ในกรุงสาวัตถี วันหนึ่งได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าบังเกิดความอุตสาหะจึง บรรพชาเป็นพระสงฆ์ แม้นบิดามารดาจะเห็นชอบให้บรรพชาแต่ก็สร้างความระทมให้ผู้เป็นมารดามากนะครับ วันหนึ่ง หญิงแพศยาคนหนึ่งเห็นมารดาของพระสุนทรสมุทรเถระกำลังนั่งร้องไห้ สืบสาวราวเรื่องจึงทราบเหตุ จนปรึกษาหารือตกลงว่า จะจ้างหญิงแพศยานั้นไปออกอุบายล่อลวงให้พระสุนทรสมุทรเถระสึกเสีย หญิงแพศยาก็ออกอุบายเกลี้ยกล่อมต่างๆนานาโดยเฉพาะการแสดงกิริยาสี่สิบท่านะครับ เกี้ยวพระสุนทรสมุทรเถระอันเป็นการเย้ายวนหวังให้เกิดกำหนัด รู้สึกปรารถนาในกามคุณนะครับ ทานธรรมโคตรประพันธ์กวีเกี่ยวกับ กิริยาทั้งสี่สิบท่า ไว้ดังนี้นะครับ เรื่องราวมีมาในชาดก ขอหยิบยกมาเล่ากันเล่นๆลีลาหญิงเกี้ยวชายหลายประเด็น ชี้ชัดๆให้เห็นเป็นท่าไป ท่าที่หนึ่งทำท่าสะบัดสะบิ้ง เหมือนไม้หลักปลักตะลิ่งสายไหวๆท่าที่สองก้มลงทำไฉไล โก้งโค้งอยู่ใกล้ๆหมายให้ชม ท่าที่สามกรีดกรายเหมือนนักฟ้อน นวยนาดอ่อนมือไม้ไม่อยู่สม ท่าที่สี่ชะมดชะม้อยตราปรือกลม เหมือนลิงลมเอียงอายยั่วสายตา ท่าที่ห้าเอาเล็บกรีดเล็บถู นั่งแคระอยู่อย่างนั้นนานหนักหนา ท่าที่หกเหยียบเท้าทับ ไปมาให้ผู้ชายเห็นว่าตนเท้างาม ท่าที่เจ็ดเอาไม้มาเขี่ยดิน เหมือนวาดศิลป์ภาพสวยให้ว่าหวาน ท่าที่แปดอุ้มเด็กชูขึ้นตามแกว่งสายข้ามไปมาอวดสวดทรง ท่าที่เก้าอุ้มเด็กลดลงต่ำ เม้มปากทำเป็นง้อ ล่อประสงค์ ท่าที่สิบแกล้งเล่นหมายจำนง ชี้ตนบุ่งเป็นเด็กสาวเบิกบาน ท่าสิบเอ็ดแกล้งยุ ให้เด็กเล่น ทำเป็นวางกะเกณฑ์เน้นเสียงหวาน ท่าสิบสองจูบเด็กยิ้มสำราญ เอาจมูกป้ายผ่านแก้มไปมา ท่าสิบสามยื่นแก้มให้เด็กจูบ เอาหน้าลูบแก้มเด็กหัวเราะร่า ท่าสิบสี่กินของเคี้ยวโอชา ทำจุ๊บจับ ปาก กว่าจะได้กลืน ท่าสิบห้ายื่นของให้เด็กกิน ป้อนค่อยๆยั่วลิ้นแกล้งขัดขืน ท่าสิบหก ยื่นของให้เด็กยืน ผ้าเช็ดหน้าหนึ่งผืนยื่นให้ไป ท่าสิบเจ็ด เอาของจากเด็กคืน ผ้าเช็ดหน้าที่ยื่นดึงกลับใหม่ ท่าสิบแปดล้อเลียนเด็กแกว่งไกวทำมือไหว ไปมาเหมือนล้อเลียน ท่าสิบเก้าแกล้งพูดเสียงดังๆไม่ยับยั้งดังข่มอารมณ์เปลี่ยน ท่ายี่สิบพูดเบาเสียงเพลวเนียน กำซาบถ้อยพจน์เลี่ยนเหมือนโอดคลาง ท่ายี่สิบเอ็ดพูดจาคำเปิดเผย ห้าวห้าวเย้ยเปรยคำทำผงผาง ท่ายี่สิบสองพูดอ้อเป็นรางราง กล่าวในอย่างสองแง่ให้คิดเอา ท่ายี่สิบสามทำท่า ร่ายร้องรำ ในตาฉ่ำทำสายกายกระเสา ท่ายี่สิบสี่ร้องเพลงกวนเบาๆ บ้างร้อนแรงเรืองเร่าเร่าทำนอง ท่ายี่สิบห้าทำท่ากระซีกระซิก เหมือนกระดี่ได้น้ำกระโดดหนอง ท่ายี่สิบหกจ้องตาทำเมียงมองเล่นตาจ้องจุดจ่อล่อเชิงชาย ท่ายี่สิบเจ็ดสายสะเอวเป็นจังหวะ ยั่วราคะชายชงสุบสงหมาย ท่ายี่สิบแปด ไหวของลับประจำกาย แหลบล่อย้ายสวง ทรงพนงเนื้อนวล ท่ายี่สิบเก้าทางขาอ้ากลางออก ให้ละลอกลมล่องของสงวน ท่าสามสิบหุบขาเหมือนเย้ายวน หาหุบให้ ปั่นป่วนรันจวนจิต ท่าสามสิบเอ็ดเปิดเสื้อให้เห็นนม แบะเบิกบุ่มบวบ บุ๋มบีบทวิน ท่าสามสิบสองโชว์รักแร้ยอดชูพิน ชูแขนเผยจนสิ้นไม่ปิดบัง ท่าสามสิบสามเปิดสะดือให้เห็นหลุม โชว์เนื้อลุ่มกลางกายคล้ายบ่อขลัง ท่าสามสิบสี่ขยิบตาเคลิ้มผวัง เหมือนจะสั่งวาจาด้วยตาวาว ท่าสามสิบห้ายักคิ้วทำริ้วหลี่ เหมือนนักเลงเกเรยิ้มหลี่สาว ท่าสามสิบหกเม้มปากเป็นเส้นยาว เหมือนไม่อยากกินข้าวเจ้าลีลา ท่าสามสิบเจ็ด แลบลิ้นออกมาเลีย น้ำลายเยิ้มไหลเรี่ยริมอุถา ท่าสามสิบแปดทำทีเป็นเปลื้องผ้า ให้วับวับวืดพาจะหลุดมือ ท่าสามสิบเก้าเปลืองผ้าทำนุ่งใหม่ ตกแต่งให้เข้าทรงเสียดื้อๆท่าสี่สิบสยายผมลมกระพือ ทั้งหมดคือ ท่าหญิงใช้เกี้ยวชาย เรื่องราวมีมาในชาดก สาธกยกมาเขียนขยาย อ่านเล่นๆหน้าร้อนนอนผ่อนคลาย สาธยายนานแล้ว ขอจบเอ่ย พระพุทธเจ้าทรงรับรู้เหตุการณ์ขณะที่หญิงแพศยากำลัง เกี่ยวพระสุนทรสมุทรเถระก็ทรงเห็นกระจ่างอย่างชัดว่า ความชนะจักมีแก่สุนทรสมุทร ความปราชัยจักมีแก่หญิงแพศยา